อนๆนะคะ ต้องเป่าก่อนทานนะคะงั้นทานไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะทานทานอร่อยอร่อยเลยนะคะกำลังหิวหิวด้วยนะคะ พี่ๆเนาะนะคะ หิวข้าวหิวข้าวหอมหอมนะคะ มามองต้นมงต้นไม้แล้วก็ทานไปด้วยมองไปด้วยเพิ่มเพลินอารมณ์นะคะ ในการมองต้นไม้แล้วก็ทานข้าวนะคะ เราต้องทานดีกว่าเนาะช่วง ช่วงนี้ น้องทานเก่งเนาะนะคะ <laughs> นะคะมาทานข้าวทานปลากันด้วยกันนั่งนะคะทำอะไรกันนะคะ มาพูดมาคุยสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ แล้วก็ทานข้าวกันไปนะคะ แล้วก็อ่านี่นะคะหนึ่งก็เลยทำข้าวไข่เจียวหมูสับทานนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ นั่งนะคะทำอะไรกันนะคะ มาพูดมาคุยสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ แล้วก็ทานข้าวกันไปนะคะ แล้วก็อ่านี่นะคะหนึ่งนะคะก็ไม่หมดนะคะกินได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ข้าวจานนี้นะคะ มาทานกันข้าวไข่เจียวหมูสับอร่อยอร่อยลงตัวกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่เจียวร้อนๆนั่งนะคะทำอะไรกันนะคะ มาพูดมาคุยสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ แล้วก็ทานข้าวกันไปนะคะ แล้วก็อ่านี่นะคะหนึ่งแล้วก็มีหัวหอมใส่ลงไปเพื่อความหอมของไข่เจียวนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆมานั่งทานตรงสวนเนี่ยนะคะ ดูต้นไม้ไปทานข้าวไปมองนกไปนะคะ แล้วก็แบบอ่าอร่อยข้าวกำลังร้อนๆไข่นะคะกำลังร้อนๆนะคะ ข้าวๆนะคะ ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวก็ร้อนนะคะ อร่อยอร่อยลงตัวลงตัวนะคะ ไข่ไข่สองลูกนั่งนะคะทำอะไรกันนะคะ มาพูดมาคุยสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ แล้วก็ทานข้าวกันไปนะคะ แล้วก็อ่านี่นะคะหนึ่งปันดีกว่าเนาะช่วงอ่าช่วงนี้อ่าน้องทานเก่งเนาะนะคะ <laughs> นะคะ มาทานข้าวทานปลากันด้วยกันทานข้าวให้ครบสามมื้อนะคะ นะคะทานข้าวสามมื้อให้ตรงเวลานะจ๊ะอ่านะจ๊ะแล้วก็อ่ามา มาพูดมานะคะ ก็ไม่หมดนะคะกินได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ข้าวจานนี้นะคะ มาทานกันข้าวไข่เจียวหมูสับอร่อยอร่อยลงตัวกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่เจียวร้อนๆนะคะกำลังร้อนๆนะคะ ข้าวๆนะคะ ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวก็ร้อนนะคะ อร่อยอร่อยลงตัวลงตัวนะคะ ไข่ไข่สองลูกนะคะกำลังร้อนๆนะคะ ข้าวๆนะคะ ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวก็ร้อนนะคะ อร่อยอร่อยลงตัวลงตัวนะคะ ไข่ไข่สองลูกนะคะ ก็ไม่หมดนะคะกินได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ข้าวจานนี้นะคะ มาทานกันข้าวไข่เจียวหมูสับอร่อยอร่อยลงตัวกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่เจียวร้อนๆนะจ๊ะนี่นะจ๊ะลมฝนกำลังจะมานะคะ <laughs> อร่อยลงตัวจริงๆไม่หมดนะ จานนี้ไม่หมดนะคะคุยกันสักนิดสักหน่อยเนาะช่วง น้องก็คิดถึงนะคะพี่ๆเหมือนกันนะคะช่วงเวลานี้นะคะก็แบบเอ๊ะพี่ๆทำอะไรกันอยู่ทานข้าวกันหรือยังแล้วก็มีหัวหอมใส่ลงไปเพื่อความหอมของไข่เจียวนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะคะพี่ๆน้องๆนั่งนะคะทำอะไรกันนะคะมาพูดมาคุยสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะแล้วก็ทานข้าวกันไปนะคะแล้วก็อ่านี่นะคะนึ่งหอมๆนะคะมามองต้นมงต้นไม้แล้วก็ทานไปด้วยมองไปด้วยเพิ่มเพลินอารมณ์นะคะในการมองต้นไม้แล้วก็ทานข้าวนะคะ เราต้องทานดีกว่าเนาะช่วงอ่าช่วงนี้อ่าน้องทานเก่งเนาะนะคะ <laughs> นะคะมาทานข้าวทานปลากันด้วยกันแล้วก็กำลังร้อนๆนะคะอร่อยมากมายมาทานข้าวอ่าอ่ากากข้าวไข่เจียวกันนะคะพี่ๆนะคะมาทานข้าวแล้วก็ หมูสับนะคะใส่ลงไปนะคะแล้วน้องก็ปรุงรสสาม ปรุงรสใส่น้ำปลานะคะประมาณนี้นะคะคุยกันสักนิดสักหน่อยเนาะช่วง น้องก็คิดถึงนะคะพี่ๆเหมือนกันนะคะช่วงเวลานี้นะคะก็แบบเอ๊ะพี่ๆทำอะไรกันอยู่ทานข้าวกันหรือยังจ๊ะนี่นะจ๊ะลมฝนกำลังจะมานะคะ <laughs> อร่อยลงตัวจริงๆไม่หมดนะ จานนี้ไม่หมดนะคะนะคะต้องเป่าก่อนทานนะคะงั้นทานไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะทานทานอร่อยอร่อยเลยนะคะกำลังหิวหิวด้วยนะคะพี่ๆเนาะนะคะหิวข้าวหิวข้าวนะคะไข่เจียวหมูสับนะคะนี่ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวกำลังนะคะก็ไม่หมดนะคะกินได้ครึ่งหนึ่งนะคะข้าวจานนี้นะคะมาทานกันข้าวไข่เจียวหมูสับอร่อยอร่อยลงตัวกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่เจียวร้อนๆนะคะ ไข่เจียวหมูสับนะคะนี่ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวกำลังนะคะ ไข่เจียวหมูสับนะคะนี่ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวกำลังนะคะก็ไม่หมดนะคะกินได้ครึ่งหนึ่งนะคะข้าวจานนี้นะคะมาทานกันข้าวไข่เจียวหมูสับอร่อยอร่อยลงตัวกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่เจียวร้อนๆนะจ๊ะนี่นะจ๊ะลมฝนกำลังจะมานะคะ <laughs> อร่อยลงตัวจริงๆไม่หมดนะ จานนี้ไม่หมดนะคะนะจ๊ะนี่นะจ๊ะลมฝนกำลังจะมานะคะ <laughs> อร่อยลงตัวจริงๆไม่หมดนะ จานนี้ไม่หมดนะคะแล้วก็ หมูสับนะคะใส่ลงไปนะคะแล้วน้องก็ปรุงรสสาม ปรุงรสใส่น้ำปลานะคะประมาณนี้นะคะนะคะต้องเป่าก่อนทานนะคะงั้นทานไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะทานทานอร่อยอร่อยเลยนะคะกำลังหิวหิวด้วยนะคะพี่ๆเนาะนะคะหิวข้าวหิวข้าวนะคะก็ไม่หมดนะคะกินได้ครึ่งหนึ่งนะคะข้าวจานนี้นะคะมาทานกันข้าวไข่เจียวหมูสับอร่อยอร่อยลงตัวกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่เจียวร้อนๆแล้วก็ หมูสับนะคะใส่ลงไป นะคะ แล้วน้องก็ปรุงรสสามอ่าปรุงรสใส่น้ำปลานะคะ ประมาณนี้นะคะนะคะทำอะไรกันนะคะ มาพูดมาคุยสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ แล้วก็ทานข้าวกันไปนะคะ แล้วก็อ่านี่นะคะหนึ่งแล้วก็มีหัวหอมใส่ลงไปเพื่อความหอมของไข่เจียวนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆกันดีกว่าเนาะช่วงอ่าช่วงนี้อ่าน้องทานเก่งเนาะนะคะ <laughs> นะคะมาทานข้าวทานปลากันด้วยกันคุยกันสักนิดสักหน่อยเนาะช่วง น้องก็คิดถึงนะคะ พี่ๆเหมือนกันนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ก็แบบเอ๊ะพี่ๆทำอะไรกันอยู่ทานข้าวกันหรือยังคะกำลังร้อนๆนะคะ ข้าวๆนะคะ ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวก็ร้อนนะคะ อร่อยอร่อยลงตัวลงตัวนะคะ ไข่ไข่สองลูกก็เลยทำข้าวไข่เจียวหมูสับทานนะจ๊ะขอบคุณค่ะ คุยกันสักนิดสักหน่อยเนาะช่วง น้องก็คิดถึงนะคะ พี่ๆเหมือนกันนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ ก็แบบเอ๊ะพี่ๆทำอะไรกันอยู่ทานข้าวกันหรือยังนะคะ ต้องเป่าก่อนทานนะคะงั้นทานไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะทานทานอร่อยอร่อยเลยนะคะกำลังหิวหิวด้วยนะคะ พี่ๆเนาะนะคะ หิวข้าวหิวข้าวนะคะไข่เจียวหมูสับนะคะ นี่ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวกำลังนะคะ ไข่เจียวหมูสับนะคะ นี่ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวกำลังแล้วก็ หมูสับนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วน้องก็ปรุงรสสาม ปรุงรสใส่น้ำปลานะคะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> นะคะ เหมือนจะหมดแต่ไม่หมดนะคะ กินได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ไม่หมดนะคะ กินได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ข้าวจานนี้นะคะ มาทานกันข้าวไข่เจียวหมูสับอร่อยอร่อยลงตัวกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมไข่เจียวร้อนๆนะคะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะคะ อาหาร อ่ามื้อเที่ยงนะคะเพิ่งทานนะคะ ข้าวไข่เจียวหมูสับนะคะนะคะไข่เจียวหมูสับนะคะ นี่ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวกำลังก็เลยทำข้าวไข่เจียวหมูสับทานนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ มานั่งทานตรงสวนเนี่ยนะคะดูต้นไม้ไปทานข้าวไปมองนกไปนะคะ แล้วก็แบบอ่าอร่อยข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียว <laughs> นะคะ เหมือนจะหมดแต่ไม่หมดนะคะ กินได้นิดๆหน่อยๆนะจ๊ะนี่นะจ๊ะลมฝนกำลังจะมานะคะ <laughs> อร่อยลงตัวจริงๆไม่หมดนะ จานนี้ไม่หมดนะคะ มานั่งทานตรงสวนเนี่ยนะคะดูต้นไม้ไปทานข้าวไปมองนกไปนะคะ แล้วก็แบบอ่าอร่อยข้าวกำลังร้อนๆไข่มานั่งทานตรงสวนเนี่ยนะคะดูต้นไม้ไปทานข้าวไปมองนกไปนะคะ แล้วก็แบบอ่าอร่อยข้าวกำลังร้อนๆไข่จานดีกว่าเนาะช่วงอ่าช่วงนี้อ่าน้องทานเก่งเนาะนะคะ <laughs> นะคะ มาทานข้าวทานปลากันด้วยกันนะคะกำลังร้อนๆนะคะ ข้าวๆนะคะ ข้าวกำลังร้อนๆไข่เจียวก็ร้อนนะคะ อร่อยอร่อยลงตัวลงตัวนะคะ ไข่ไข่สองลูกนะคะกับช่องน้ำน้ำบ้านในสวนนะคะ อาหารอ่ามื้อเที่ยงนะคะเพิ่งทานนะคะ ข้าวไข่เจียวหมูสับนะคะ มานั่งทานตรงสวนเนี่ยนะคะดูต้นไม้ไปทานข้าวไปมองนกไปนะคะ แล้วก็แบบอ่าอร่อยข้าวกำลังร้อนๆไข่แล้วก็อ่าหมูสับนะคะใส่ลงไปนะคะ แล้วน้องก็ปรุงรสสามอ่าปรุงรสใส่น้ำปลานะคะ ประมาณนี้นะคะ